อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะคะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยเกิดจากการที่สารสื่อประสาทในสมองมีการเสียสมดุล ส่งผลให้มีอาการเศร้าหมอง เบื่อหน่าย หมดความสนใจในสิ่งรอบตัวในชีวิต รู้สึกไร้ค่า และสุดท้ายก็คืออาจมีความคิดฆ่าตัวตายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการรักษาโรคซึมเศร้าเนี่ยจึงจำเป็นต้องไปแก้ไขให้สารสื่อประสาทกลับมาสมดุลหรือว่าใกล้เคียงปกติ และหนึ่งในวิธีการรักษาที่อิงอยากนำเสนอให้กับทุกคนนะคะ ก็คือการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าไปกระตุ้นสมอง หรือที่เรียกว่า dTMS ค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวอิงพาไปดูค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอตั้งนะคะ ที่จะมาแนะนำการทำงานของเจ้าเครื่อง dTMS ค่ะ คุณหมอคะอิงอยากรู้ว่าเครื่องนี้ค่ะ มีหลักการทำงานในการรักษาโรคซึมเศร้ายังไงบ้าง
ครับ เครื่อง dTMS เนี่ยนะครับมันก็ทำงานโดยการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะครับ
อืม
เพื่อกระตุ้นสมอง
อืม ค่ะ
ครับ โดยในตัวเครื่องเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยหมวก และในหมวกเนี่ยมันก็จะมีขดลวดอยู่นะครับ
ค่ะ
พอกดเปิดเครื่องมันก็จะปล่อยกระแสคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาไปกระตุ้นสมองส่วนหน้านะครับ
อืม
โดยครั้งหนึ่งเนี่ยจะกระตุ้นประมาณ
อา
สอง วินาที พัก ยี่สิบ วินาที แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำๆไปนะครับ
ค่ะ
มันก็จะช่วยให้
อืม
สมองส่วนหน้าเนี่ยทำงานอย่างมาแบบสามารถทำงานได้เป็นปกติมากขึ้น
อืม แล้วไอ้เจ้าสมองส่วนหน้าเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวกับโรคซึมเศร้ายังไงคะคุณหมอ
สมองส่วนหน้าเนี่ยก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์นะครับความคิดการตัดสินใจต่างๆนะครับ
อา อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็น target ที่สำคัญของการรักษาโรคครับ
อืมๆ ตัวนี้ก็จะพุ่งไปตรงสมองส่วนหน้าโดยตรงเลย
ใช่ครับ การรักษาเนี่ยโดยทั่วไปจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับช่วงที่เริ่มต้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องทำบ่อยหน่อยนะครับ
อืม
โดยทั่วไปก็จะทำ
อืม
สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ จนครบ ยี่สิบ ครั้ง เพราะฉะนั้นสมมุติว่าคุณทำ
ค่ะ
ห้า ครั้งก็ต้องใช้เวลาสี่
อืม
สัปดาห์
อา
นะครับ หลังจากนั้นพออาการดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะเริ่มถี่ห่างขึ้น ก็อาจจะเป็นสอง
อืมๆ
ครั้งต่อสัปดาห์ อย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆประเมินไป
อืมๆ ผู้ป่วยโรคซึมเศร้ากลุ่มไหนที่จะทำเครื่องนี้ได้หรือว่าได้ทุกกลุ่มเลยคะคุณหมอ
ครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะพิจารณาจากคนที่ หนึ่ง สมมุติว่ากินยามาสักพักหนึ่งอาการยังไม่ดีขึ้น
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เอาเข้ามาช่วยให้อาการดีขึ้นได้
อา
นะครับหรือว่ากลุ่มที่สองก็คือคนที่กินยาแต่ว่ามีผลข้างเคียงจากยาทำให้ไม่สามารถรับประทานยาได้นะครับเครื่องนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ อืมๆ
เพราะว่าผลข้างเคียงของมันค่อนข้างน้อยนะครับ
ค่ะ
หรือว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่อาการเป็นค่อนข้างเยอะ เราก็อยากให้อาการดีขึ้นไวๆ
อืม
เพราะว่าโดยปกติเนี่ย
อืม
ยาซึมเศร้าใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ ก็จะเห็นผลชัดเจน
โอ้
แต่ว่าเครื่องนี้โดยทั่วไปก็มักจะให้ผลที่ไวกว่าครับ
ค่ะ อืม แล้วอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเข้าไปในสมองใช่ไหมคะ แบบนี้มันอันตรายไหมคะ หรือว่ามีข้อควรระวังอะไรที่คนจะทำเครื่องนี้ต้องรู้ก่อนไหมคะ
ครับ คือฟังดูมันเหมือนน่ากลัวเนาะ
<chuckles>
บางทีคนเราก็จะไปนึกถึงภาพในหนังใช่ไหมครับที่มีการแบบช็อตไฟฟ้า
ใช่ๆเหมือนโดนช็อต ใช
ซึ่งเครื่องนี้มันจะแตกต่างกันนะครับมันจะไม่ใช่เป็นลักษณะเหมือนการช็อตไฟฟ้า
่ อ๋อ
อย่างหลักการของการช็อตไฟฟ้าเนี่ยมันคือกระตุ้นให้เกิดการชัก เครื่องนี้ไม่ได้ทำให้เกิดการชักนะครับ เป็นแค่การกระตุ้นบางส่วนของสมองเฉยๆนะครับ
อืม อืม
ทีนี้ผลข้างเคียงของมันเนี่ยสิ่งที่เจอบ่อยก็อาจจะมีปวดหัวได้บ้างนะครับเพราะว่า
ค่ะ หลังทำ
อ่ะช่วงตอนทำบางทีมันจะมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายนิดหน่อยมันเหมือนเอาหนังยางมาดีดติ๊กติ๊กติ๊กที่หัว
อืม อืมอืมอืม
นะครับพอทำเสร็จมันก็อาจจะมีความรู้สึกแบบเจ็บๆนิดนึงอยู่ได้บ้าง
ค่ะ
บางคนก็จะมีปวดหัวเวียนหัวอย่างเงี้ยสั้นๆได้นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้บางคนก็จะกังวลว่าจะมีการชักไหมนะครับ มันก็มีการศึกษาออกมาว่าโอกาสการชักเนี่ยค่อนข้างน้อยมาก
<chuckles>
มีบางการศึกษาที่ศึกษาเป็นหมื่นเคสก็ไม่พบการชักนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆโอกาสน้อยมาก
อืม
การรักษาด้วยเครื่อง dTMS เนี่ยก็ได้รับ ยู เอส เอฟ ดี เอ approval นะครับเป็นการอนุมัติจากองค์การอาหารและยาของอเมริกาว่ามีประสิทธิภาพดีนะครับ
อู้
แล้วก็ปลอดภัยกับการใช้ในซึมเศร้านะครับรวมถึงย้ำคิดย้ำทำด้วย
ค่ะ อืมอืม แล้วข้อควรระวังกับการใช้เครื่องนี้ ทั้งคนที่ทำได้แล้วมีกลุ่มที่ทำไม่ได้ไหมคะ
ครับ คนที่ทำไม่ได้เนี่ยนะครับ ก็คิดเหมือนกับการทำ เอ็ม อาร์ ไอ การทำ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยก็เป็นการปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เคยมีผ่าตัดใส่โลหะที่ศีรษะในสมองอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็ทำไม่ได้นะครับ หรือว่าคนที่เคยมีประวัติการชักอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันผู้ผลิตก็มีการเตือนมาว่าอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการชักได้แต่ค่อนข้างน้อย
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่เคยมีประวัติการชักก็อาจจะต้องมีระวังนิดนึง
อืมเดี๋ยวนะที่คุณหมอบอกว่าใครที่เคยใส่อุปกรณ์เฉพาะที่หัวใช่ไหมคะแต่ว่าตรงส่วนอื่นๆของร่างกายเกิดอุบัติเหตุต้องดามเหล็กอะไรไม่เป็นไร
ครับ ครับ ตรงอื่นได้ครับคือถ้าห่างจากศีรษะ
ตรงอื่นได้หมดเลยทั้ง
สามสิบ เซนทำได้
สามสิบเซนโอเค
ครับ แล้วก็คนท้องก็ทำได้
คนท้องก็ทำได้ด้วยโหเพราะฉะนั้นคุณแม่นะคะที่เป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดก็มีโอกาสทำหรือว่าช่วงตั้งครรภ์ก็ทำได้
ครับ ใช่ครับ
อ่า
จริงๆตอนที่นั่งทำอยู่เนี่ยนะครับ ก็สามารถกดมือถือดูนั่นดูนี่ได้ก็เหมือนปกติครับ
อืม โอ้ ชิลนะ <chuckles>
ทำเสร็จ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็กลับบ้านได้ ยกเว้นพวกตุ้มหู หรือว่าสร้อยคอที่มันอยู่ใกล้ๆศีรษะอย่างเงี้ยก็ให้ถอดออก
อ๋อ สุดท้ายเลยอิงว่าอันเนี้ยหลายคนอยากรู้ว่าแล้วถ้ารักษาด้วย dTMS แล้วยังต้องทานยาซึมเศร้าร่วมด้วยอีกไหมคะ
ครับ
อืม
โดยปกติเนี่ยก็จะแนะนำให้ทำ dTMS ไปด้วยนะครับ กินยาควบคู่กันไปด้วย
อืม
แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการทำ
อ่า
dTMS เนี่ยมักจะทำให้ผลการรักษาเนี่ยไวกว่า เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่สามารถปรับลดปริมาณยาได้นะครับ
ค่ะ
อาจจะทำให้การกินยาสั้นลงได้เหมือนกัน
อืมโรคซึมเศร้าเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายได้นะคะ หากรู้ตัวเร็วและเข้ามาปรึกษาจิตแพทย์เร็ว ทุกคนก็จะมีโอกาสกลับไปมีความสุขในชีวิตได้อีกครั้งค่ะ และโรงพยาบาล BMHH Bangkok Mental Health Hospital เราพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างและต่อสู้ไปพร้อมกับคุณค่ะ